สวัสดีจ้า วันนี้เดฟกับดำทำเกษตรก็มีคลิปเก็บตกการเกี่ยวข้าวมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าน้องๆเขากำลังทำอะไรกันค่ะ ไปชมกันเลยจ้า สรุปคือน้องๆเขาตีหนูนาค่ะ หารายได้เสริมค่ะเพื่อนๆ ก็วันหนึ่งที่มาที่นากล้วยนี่ก็ได้ประมาณ 8-9 ตัวนะคะ แล้ววันหนึ่งก็เกี่ยวไม่รู้กี่ที่ คิดดูเอาค่ะ นี่ก็สามารถสร้างเป็นรายได้อาชีพได้นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมและรับฟังมาโดยตลอดคลิปนะคะ เดฟกะดำทำเกษตรค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆจ้า